เอาละค่ะ คือเมื่อตี 5ที่ผ่านมาเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา ก็ได้เผยแพร่พระราชกฤษฎีกายุบสภานะคะ ก็คือมีการยุบสภาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เอาล่ะก็ตัดไปได้เลย คือเรารู้กันแล้วว่ามีการยุบสภาผู้รับสนองก็คือนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะ
อืม
ซึ่งตอนแรกเนี่ยว่ายุบสภาตอนที่นายกรัฐมนตรีโพสต์เนี่ยคนก็บอกว่ายังไม่มีราชกิจจา
อืม
ตี 5มาแล้วราชกิจจานะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ววันนี้ไปที่ทำเนียบรัฐบาล คุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งวันนี้รักษาการแล้วนะคะ
ครับ
รักษาการแล้วก็พูดถึงเหตุผลที่ลึกๆเลยว่าทำไมตัดสินใจยุบสภา คุณอนุทินบอกว่าเราต้องการคืนอำนาจให้กับประชาชน และตัวท่านเองกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเป็นรัฐบาลได้มาก็เพราะว่าพรรคประชาชนเขาให้มาเป็น
อืม
แล้วคุณอนุทินบอกว่าเราก็พยายามแก้ไขรัฐธรรมนูญมาโดยตลอดตามสัญญาที่มีต่อกันเราก็ปฏิบัติมาโดยตลอดไม่ว่าจะด้วยอำนาจของสวแต่เมื่อหัวหน้าพรรคประชาชนแถลงถ้าพรรคภูมิใจไทยไม่โหวตตามที่ต้องการเขาไม่หนุนก็ขอให้นายกยุบสภา เมื่อพรรคประชาชนโหวตให้เป็นนายกและบอกไม่หนุนแล้ว ก็ขอให้ผมยุบสภาก็ทำตามที่ท่านขอทำตามมารยาทตามขั้นตอนที่ควรจะเป็นคุณอนุทินค่ะ
การ ที่จะพยายามแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็ทำมาโดยตลอด ในสัญญาที่ มีต่อกันใน MOA ทั้ง 4-5 ข้อนั้นทางพรรคภูมิใจไทยก็ปฏิบัติมาโดยตลอดนะครับ ส่วนเรื่องที่มาเป็นใน ข้อ 28 อะไรนั้นซึ่งมัน ไม่เคยพูดกันไว้ใน MOA นะครับ แต่เมื่อวานหัวหน้าพรรคประชาชน ท่านก็ได้แถลงใน รัฐสภาว่า ถ้า พรรคภูมิใจไทยไป ไม่โหวตตาม ที่พรรคประชาชนต้องการพรรคประชาชนก็จะไม่ให้การสนับสนุนพรรคภูมิใจไทย แล้วก็ขอให้พรรคภูมิใจไทยขอให้นายกรัฐมนตรีได้ยุบสภา ก็ท่านให้ผมมาเป็น นายก แล้วท่านบอกท่านไม่สนับสนุนผมแล้ว ท่านขอให้ผมยุบสภาผมก็ทำตามท่านก็เป็นไปตาม มารยาทขั้นตอนที่มันควรจะเป็น
สื่อถามต่อไปว่าก่อนถึงจุดนี้ได้เจรจากับพรรคประชาชนแล้วหรือยังคุณอนุทินบอกว่ามีการคุยกันประสานกันคนที่ประสานงานหลักคือนายภราดรปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีถามคืบต่อไปว่าสาเหตุที่ตัดสินใจยุบสภามาจากการที่พรรคประชาชนเตรียมยื่นขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 หรือไม่นายอนุทินบอกว่าชัดเจนที่ท่านต้องการให้ยุบสภาผมก็ยุบสภา
ผมว่าชัดเจนอ่ะท่านบอกว่าให้ผมยุบสภา ผมก็ยุบ เพราะว่าท่านเป็นคน ให้ผมมาเป็น เราก็ให้เกียรติท่าน
ว่ายื่น กฎหมายก่อนที่ทางพรรคประชาชนจะบอกให้ยุบ
ก็จะทำทุกอย่างแล้ว มาจนถึงรัฐธรรมนูญโหวตวาระ1วาระ2แล้ว นะครับ มันไปติดอยู่1วาระที่เกี่ยวข้องกับสวซึ่ง พรรคภูมิใจไทยไม่มีความสามารถที่จะไป กดดันหรือไปบังคับหรือไปโน้มน้าวให้สว เขาลงมติ ตามที่พรรคประชาชนต้องการได้
ถามว่าการที่พรรคภูมิใจไทยสนับสนุนการคงอำนาจสวไว้ในการโหวตแก้ไขรัฐธรรมนูญมองว่าเป็นการหักหลังทางการเมืองหรือไม่
ไม่มีการหักหลังใดๆครับ MOA เขาเขียนว่าไงล่ะครับ MOA มีอยู่ 4-5 ข้อใช่ไหมครับ
เขาให้แก้แล้วมั้ง
ไม่มีเรื่องเกี่ยวกับสวเลย มันเป็นเรื่องของ พรรคภูมิใจไทยที่จะพยายามอย่างเต็มที่ไม่ เพิ่มสสไม่พยายามเป็นเสียงข้างมากแล้วก็ไม่เป็นเสียงข้างมาก ทั้งที่ ในบริบททางการเมืองเราสามารถพยายามได้ถ้าจะพยายามเราก็ไม่ทำ นะครับแล้วก็ดำเนินการให้มีประชามติเราก็จะมีให้ เมื่อวานสภาน่าจะ มีโหวตเรื่องประชามติเป็นที่เรียบร้อยนั้นถ้าส่งมาถึงคณะรัฐมนตรีก็ได้เช็ค ตรวจสอบกับทางฝ่ายกฎหมายแล้วท่านอาจารย์รองนายกบวรศักดิ์ท่านก็บอกว่าจะ สามารถที่จะกำหนดวัน ลงประชามติได้นะครับ โดยคณะรัฐมนตรี ที่ยังรักษาการอยู่ ผมก็ต้องทำให้ตามรักษา เงื่อนไขตาม MOA ทุกอย่างไม่มีการหักหลังใดๆทั้งสิ้นครับ
ถามต่อไปว่าในอนาคตยังจับมือกับพรรคประชาชนได้หรือไม่นายอนุทินบอกว่าทุกอย่างก็เป็นไปได้หมดส่วนการยุบสภาครั้งนี้มีการเตรียมการมาล่วงหน้าหรือไม่นายอนุทินบอกว่าถ้าถามเรื่องการเตรียมการร่างพระราชกฤษฎีกายุบสภาได้เตรียมไว้ตั้งแต่วันแรกที่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วแค่เปลี่ยนเดือนมา2 เดือนเท่านั้นเอง วันนี้นายกรัฐมนตรีปิดท้ายการสัมภาษณ์ว่าเราต้องยอมรับสภาพว่าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเข้ามาเพื่อจัดการปัญหาบ้านเมืองที่ติดขัดค้างคาให้ผ่านพ้นไปได้เช่นการเจรจาทางการค้าการยอมรับจากนานาชาติ การนำไทยกลับคืนสู่เวทีโลกเรื่องความมั่นคงก็ทำให้เป็นปึกแผ่นการจัดระเบียบข้าราชการให้บริหารราชการแผ่นดินอย่างต่อเนื่องเมื่อถึงจุดหนึ่งเมื่อคนที่เขานำเราเข้ามาบอกให้เราทำแค่นี้เราก็คืนอำนาจให้ประชาชน
ก็ชัดเจนนะ
ไม่ใช่พรรคนะคืนอำนาจให้ประชาชน
คือนะกับประชาชนพรรคหนึ่งเนี่ยคุณอนุทินก็บอกยุบสภาเนี่ยมันก็คุณเท้งขอเองนะ